วันนี้พาชมร้านของขายของมือสองค่ะเพื่อน สรัญญาก็จะเข้าไปชมหลายรอบเจ้านะคะวันนี้ มีน้องให้หมาด้วยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็เป็นพวกเสื้อผ้าค่ะของใช้ในครัวเรือนค่ะเพื่อน ราคาก็โอเคนะคะเขาจะแบ่งขนาดว่าเป็นไซส์ไหนนะคะ ถ้าคนไทยเราก็ประมาณไซส์แปดค่ะเพื่อนแล้วก็แยกสีด้วยนะคะ เห็นไหมคะจะเป็นสีโทน อ่า แบบแต่ละโทนโทนเข้มโทนอ่อนค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นรองเท้าค่ะเพื่อน มีทุกอย่างนะราคาก็ประมาณสี่ดอลค่ะเพื่อนรองเท้าหนังนะคะ หนังนี้ก็ประมาณสี่ดอลค่ะเพื่อน ก็ คล้ายๆตลาดอินโดจีนบ้านเรานะคะแต่เป็นของที่ใช้แล้วค่ะเพื่อน อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าค่ะ น่ารักน่ารักถ้าเราจะไปงานเป็นอะไรเราก็มา เลือกตรงนี้นะคะ สวยงามเครื่องแก้วเซรามิกชุดนี้สวยค่ะเพื่อน ชุดนี้สวยนะคะ สิบห้าดอลค่ะเพื่อนของบางอันก็เป็นของเก่าๆนะคะสรัญญาชอบมาชมบางบางอย่างก็มีค่ามากค่ะเพื่อน เราก็เป็นนักสะสมนะคะก็สวยงาม ดูสิคะแก้วสวยไหมคะเพื่อน นี่สวยงามมากเลยค่ะ เป็นงาน collectible นะคะเขาเรียกงาน อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งถ้วยจานนะคะที่ใช้แล้วค่ะเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นของโชว์เขานะคะเป็นพวกกระโปรงกระเป๋าสวยๆค่ะ เราก็ จะไปร้านต่ออีกร้านหนึ่งค่ะ เราดูนะคะสวยงามค่ะ
It's the same with me.
สวยงามค่ะ
Much information about
จิวเวลรี่
what's going on, no.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองนะคะเพื่อนอันนี้เป็นเมือง ที่สรัญญาอยู่ค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดู ร้านมือสองนะคะเพื่อนลักษณะเมืองก็ประมาณนี้ค่ะ สดใสค่ะ อันนี้เป็นไปรษณีย์นะคะเพื่อนเป็นตึกเก่าค่ะ ก็ช่วงไหนอากาศดีๆคนก็จะออกมานะคะเราก็เหมือนกันค่ะจะพาไปดูร้านมือสองค่ะ ง่ายๆนะคะสวยงามค่ะชมวิวไปด้วยค่ะเพื่อน สดใสค่ะ อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะเราก็เดินมาไกลเหมือนกันค่ะเพื่อน อันนี้ก็เป็น เยอะนะคะแถวบ้านสรัญญาก็มีประมาณ ห้าหกเจ้าค่ะเพื่อน สวยงามเลยกระเป๋านี่สวย สวยค่ะเพื่อน ใบละยี่สิบ สวยงามค่ะ เป็นเสื้อผ้านะคะเพื่อน เยอะแยะเลยค่ะ ห้าดอลนะคะ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าค่ะร้านนี้แล้วแต่ร้านนะคะเพื่อน มีงานรองเท้านี่มีทุกเจ้าค่ะเพื่อน พาชมนะคะชมไปด้วยกันค่ะ ส่วนมากก็เป็นรองเท้าหนังค่ะเพราะที่นี่เมืองหนาวนะคะ กระเป๋าเดินทางก็มีนะคะเพื่อน ต่อไปก็เรื่อง ของทำ อาหารค่ะเยอะค่ะเพื่อนสรัญญาส่วนมากก็มาเลือกใช้ตรงนี้แล้วค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แก้วนะคะมีพวกแก้ว ถ้วยจานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก๊อก ใส่น้ำอันนี้เข้าท่าอยู่นะ มีเครื่องมือการใช้ด้วยนะคะเพื่อน ผ้าห่มค่ะผ้าห่มผ้าปูที่นอนเยอะแยะเลยค่ะเพื่อน เขาก็แยกให้สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามค่ะ เราก็จะไปต่อร้านใหม่ เราก็จะไปอีกเจ้าหนึ่งค่ะเพื่อนก็ไม่ไกลกันนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ก็ ตรงที่เขาแขวนเสื้อนี่แหละค่ะเพื่อน มีร้านอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ เดี๋ยวพาเพื่อนเดินชมค่ะ อันนี้เป็นร้านขายรองเท้านะคะ สรัญญาไม่ได้มานานนะคะเพื่อน นี่ค่ะสามร้านวันนี้แค่สามร้านนะคะพาเพื่อนๆชม สดใสค่ะ เป็นร้านมือสองทั้งหมดเลยนะคะเพื่อน เข้ามาแล้วค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะถ้วยจานนะคะเพื่อน เพียบเลยค่ะ ของเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อน มีกระทะด้วยค่ะเดี๋ยวสรัญญาตรวจสอบดูนะคะ อันนี้พวกแก้วคริสตัลนะคะเพื่อนมีขายนะคะ ส่วนมากสรัญญาแก้วไวน์ก็มาซื้อแถวนี้แล้วค่ะเพื่อน fifteen bucks that one สวยงามค่ะ สดใสมากเลยค่ะร้านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะเพื่อน ก็เป็นผ้าห่มผ้าปูที่นอน หมอนมุ้งมีครบค่ะเพื่อนถ้าใครย้ายมาอยู่ใหม่นะคะ มาแถวนี้สบายเลยค่ะมีทุกอย่างค่ะเริ่มได้นะคะราคาถูกค่ะเพื่อน ก็ ผ้าปูที่นอนชุดนี้ก็ ควีนนะคะสามดอลลาร์ค่ะเพื่อนใช้ได้เลยนะคะ ส่วนนี้เป็นเด็กนี้เราก็เรียบร้อยกันเพื่อน วันนี้ดูทำแค่สามค่ะเหนื่อยแล้วค่ะ บรรยากาศรอบๆเมืองสรัญญาประมาณนี้นะคะ เราเอาก้อนค่ะ เราเป็นเมืองเล็กๆนะคะเพื่อน ก็ ค่อนข้างจะพลุกพล่านเหมือนกันค่ะ โอกาสหน้าสรัญญาพาชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ